สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าเนาะ มาพ้อกับช่องบ่าวทูนสาวจอยคือเก่าจ้า วันนี้มีแนวทางตัวเลขจาก เป็นเลขคำนวณนะ ตัวนี้เป็นเลขคำนวณจาก เอางวดก่อน งวดวันที่ 1 เดือน 7 67 หวยจากผู้ใจดีให้มานะคะ เอาอย่างนี้เลย ชื่อแบบนี้เลย เพราะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กะลองเบิ่งค่ะ เป็นงวดแรกเนาะค่ะ เป็นงวดแรกเนาะ เป็นงวดแรกของผู้ใจดีให้มานะคะ เป็นงวดแรกเนาะ อันนี้ตั้งชื่อให้เพิ่น เพราะเพิ่นบ่ให้ออกชื่อเนาะ รอลุ้นกันค่ะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 67 นี้นะคะ ว่ามันจะมีเลขตัวใดแน่ แต่ว่างวดที่แล้ว ผู้ใหญ่ท่านนี้เพิ่นก็เอาแนวทางมาให้เบิ่งอยู่จ้ะ เพราะว่าสาวจอยก็เบิ่งงวดแรก แต่ว่าเลขวิ่งเข้าเด้อค่ะ เลขวิ่งมันเข้าเนาะ เลขวิ่งมันเข้าล่างค่ะ ก็ถือว่าเข้าอยู่ เพราะว่าให้บน ให้บน แต่ว่ามันออกล่าง แต่ว่าจับคู่ถูกนะคะเนาะ แต่รอบนี้ก็ลองมาลุ้นกันอีกค่ะว่าจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะค่ะเนาะ ว่าทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้า เป็นเพียงแนวทางเอาไปซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดเนาะค่ะ ถ้าขัดก็ค่อยผ่าน เพราะว่าตัวเลขก็มีหลุดมีเข้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทาง ก็ให้เลือกเอาตัวที่ชอบ หรือตัวที่มันตรงกับใจของเจ้าของเด้อจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้แนวทางมาลงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่รู้ดอกค่ะว่ามันจะออกตัวใดค่ะ แล้วก็ทางช่องก็บ่รู้พร้อมค่ะว่าตัวเลขจะออกตัวใด เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกัน เบิ่งซื่อๆ ก่อนก็ได้เด้อค่ะ ถ้าบ่มั่นใจก็อย่าเพิ่งจัดค่ะ ดูไปก่อนนะคะ เบิ่งไปก่อนนะคะ เบิ่งไปก่อนว่าจะเข้าบ่ ถ้าเข้าก็ค่อยจัดเด้อจ้ะ ถ้าบ่เข้าก็ผ่าน เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวเนาะ เป็นเลขวิ่งบน เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวเด้อจ้าเด้อ แต่ถ้าเป็นสาวจอยก็บวกล่างไปนำโลดจ้ะ กันไว้เนาะ วิ่งบนล่างนะคะ ก็อยากให้วิ่งบนล่างนะคะ บ่อยากให้แบบ เอาบนก็เอาบน ถ้ามันออกมาแล้วจะเสียใจเนาะค่ะเนาะ วิ่งบนล่าง 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9 6 กับ 9 จับคู่สามตัว 6 6 5 มาเบิ้ลค่ะบัดนี้ มาเบิ้ล มาเบิ้ลค่ะ แล้วก็ 095 ค่ะ มาเบิ้ลนะคะ แล้วก็ 1 196 ค่ะ เข้าตาบ่จ้ะ เข้าตาพ่อๆ แม่ๆ บ่ ต่อไป สองตัว สองตัวตัดจากเลขสามตัวเป็น 65 แล้วก็ 66 ค่ะ แล้วก็ 95 96 ตัดให้ส่ำนี้เด้อค่ะ ตัวที่เน้น เน้นทุกโตค่ะ ให้พ่อๆ แม่ๆ พิจารณาเอาเด้อจ้า แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย วิ่งบนล่าง 6 กับ 9 สามตัว 665 095 196 ตัดสองตัว 65 66 95 96 แค่นี้เองค่ะ เป็นแนวทางค่ะ พ่อๆ แม่ๆ อย่าลืมกลับ กลับด้วยนะคะ กลับด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเสียใจนะ ซื้อหวยไม่กลับ ค่ะ เอาไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็กลับนำเด้อค่ะ ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี เป็นแนวทางงวดวันที่ 1 เดือนกรกฎา 67 จากผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ จากผู้ใจดีให้มาค่ะ วิ่งบนล่าง 6 กับ 9 สามตัว 665 095 196 สองตัว 65 แล้วก็ 66 แล้วก็ 95 แล้วก็ 96 เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุขุสุคนเนาะ ค่ะ ทางช่องก็ขออวยพรให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุขุสุคน มีโชคมีลาภไปกับทางช่องเด้อจ้ะ แคปเอาค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้แคป บ่ทันก็แคปค่ะ แคปไว้เป็นแนวทางค่ะ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านเนาะค่ะ เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทางช่องก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อจ้า ให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุขุสุคน มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อจ้า ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับทางช่องบ่าวทูนสาวจอยแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ